เบา Podcast เรื่องเล่าที่อยากให้คุณใจเบาก่อนนอน สวัสดีค่ะหมอแดงแพทย์แผนไทยค่ะ เบา Podcast วันนี้เป็นหนังสือเสียงเล่มที่มีชื่อว่ากลัว เขียนโดยท่านติช นัทฮัน พระภิกษุชาวเวียดนาม วันนี้เป็นตอนที่ 8 ค่ะ มีชื่อตอนว่าอนิจจัง ความไม่เที่ยงแท้แน่นอน ไปฟังกันค่ะ จากปัญญายาณในพระพุทธศาสนา มุมมองเรื่องความเป็นอมตะ หรือความเที่ยงแท้แน่นอน เป็นความคิดเห็นที่ผิด ทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยง ทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลงไป ไม่มีสิ่งใดเลยที่จะเหมือนเดิมเช่นนั้นตลอดกาล ดังนั้นความเที่ยงแท้แน่นอนจึงไม่ใช่ธรรมชาติที่แท้จริงของสิ่งใดๆ แต่การพูดว่าเมื่อเราตาย เราจะดับสูญไม่เหลืออะไรเลย ก็เป็นมุมมองที่ผิดด้วยเช่นกัน ความเป็นอมตะและการดับสูญคือคู่ตรงข้ามเช่นกัน ความอมตะจึงเป็นมุมมองที่ผิด เพราะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เรายังไม่เคยเห็นสิ่งใดเป็นเช่นนั้น ทุกสิ่งที่เราสังเกตล้วนไม่เที่ยงแท้แน่นอน เปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา แต่การดับสูญก็เป็นมุมมองที่ผิดด้วยเช่นกัน สมมุติว่าเราพูดถึงความตายของก้อนเมฆ เธอมองขึ้นไปบนท้องฟ้า และมองไม่เห็นเมฆอันเป็นที่รักของเธออีกต่อไป และเธอก็ร้องไห้ โอ้ เมฆที่รักของฉัน เธอไม่อยู่ที่นั่นอีกต่อไปแล้ว ฉันจะมีชีวิตอยู่ได้อย่างไรหากไม่มีเธอ แล้วเธอก็ร่ำไห้ เธอคิดต่อเมฆก้อนนั้นราวกับว่าก้อนเมฆเปลี่ยนจากการมีอยู่ไปสู่การไม่มีอยู่ จากการดำรงอยู่ไปสู่การไม่ดำรงอยู่ แต่ความจริงก็คือเป็นไปไม่ได้เลยที่เมฆจะตาย การตายหมายถึงจากที่เป็นอะไรบางอย่าง กลับกลายเป็นความว่างเปล่า ไม่เป็นอะไรอีกเลย จากที่เธอเป็นใครบางคน จู่ๆก็กลายเป็นไม่มีเธอในทันทีทันใด แต่เราไม่เคยเห็นอะไรเช่นนั้นเลย ดังนั้นจึงเป็นเหตุเป็นผลที่ในงานฉลองวันเกิดของใครบางคน แทนที่เราจะร้องเพลง สุขสันต์วันเกิดแด่เธอ เราน่าจะร้องว่า สุขสันต์วันสืบเนื่องแด่เธอ การเกิดของเธอไม่ใช่จุดเริ่มต้น มันเป็นเพียงความสืบเนื่อง เธอเคยอยู่ที่นี่แล้วในรูปแบบอื่น ลองมองกระดาษแผ่นนี้ ก่อนที่แผ่นกระดาษจะปรากฏรูปร่างเช่นนี้ กระดาษเคยเป็นสิ่งอื่นมาก่อน มันไม่ได้มาจากความไม่เป็นอะไรเลย เพราะความไม่เป็นอะไรเลยนั้น ไม่สามารถทำให้จู่ๆก็กลายเป็นอะไรบางอย่างได้ในทันที เมื่อมองกระดาษแผ่นนี้อย่างลึกซึ้ง เราจะเห็นต้นไม้ ผืนดิน ดวงอาทิตย์ สายฝน ก้อนเมฆ ซึ่งบำรุงหล่อเลี้ยงต้นไม้เหล่านี้ เห็นช่างไม้และโรงงานทำกระดาษ เธอจะสามารถมองเห็นอดีตชาติของกระดาษแผ่นนี้ว่ามาจากไหน การมีรูปร่างเป็นแผ่นกระดาษนี้เป็นเพียงการปรากฏขึ้นใหม่ ไม่ใช่การเกิดขึ้นจริง ดังนั้นธรรมชาติของแผ่นกระดาษคือไร้การเกิดและไร้การตาย เป็นไปไม่ได้ที่กระดาษแผ่นนี้จะตาย เมื่อเธอเผากระดาษแผ่นนี้ เธอจะเห็นกระดาษแปรเปลี่ยนไปเป็นควันไฟ ไอน้ำ ขี้เถ้า และความร้อน กระดาษแผ่นนี้สืบเนื่องต่อไปในรูปแบบอื่นๆ ดังนั้นการกล่าวว่าเมื่อสิ่งหนึ่งแตกสลายก็จะดับสูญไป ไม่มีอะไรเหลืออยู่นั้น เป็นความคิดเห็นที่ผิด ที่เรียกว่าความคิดเห็นแห่งการดับสูญ ถ้าเราสูญเสียใครบางคนที่ใกล้ชิดมาก เราเสียใจต่อการตายของเธอ เราต้องพิจารณาใหม่อีกครั้ง ว่าคนผู้นั้นก็ยังคงสืบเนื่องต่อไป และเราสามารถทำอะไรเพื่อให้เธอสืบเนื่องต่อไปอย่างงดงามยิ่งขึ้น เธอยังคงมีชีวิตอยู่ในตัวเราและรอบตัวเรา เมื่อมองเช่นนี้ เราจะสามารถรับรู้ต่อเธอได้ในรูปแบบอื่น เช่นเดียวกับที่เรารับรู้เมฆในถ้วยชาของเรา เมื่อเธอดื่มน้ำชาสักถ้วยอย่างมีสติและมีสมาธิ เธอจะเข้าใจได้ว่า ก้อนเมฆอยู่ใกล้ชิดกับเธอในถ้วยน้ำชาของเธอแล้ว เธอไม่เคยสูญเสียคนที่เธอรัก เขาเพียงแต่เปลี่ยนรูปแบบไปเท่านั้น นี่คือลักษณะของวิสัยทัศน์ ลักษณะของปัญญารู้แจ้งที่จำเป็นต่อการข้ามพ้นความเสียใจ เราคิดว่าเราสูญเสียเขาไปตลอดกาล แต่คนผู้นั้นไม่เคยตาย ไม่ได้หายไป เขายังคงสืบเนื่องต่อไปในรูปแบบใหม่ เราต้องฝึกมองอย่างลึกซึ้ง เพื่อที่จะรับรู้และเกื้อกูลถึงการสืบเนื่องของเขา ที่รัก ฉันรู้ว่าเธออยู่ตรงนั้น รูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง เป็นสิ่งที่เป็นจริงมากสำหรับฉัน ฉันกำลังหายใจเพื่อเธอ กำลังมองไปรอบๆเพื่อเธอ เบิกบานต่อการมีชีวิตเพื่อเธอ และฉันรู้ว่าเธอยังคงอยู่ตรงนั้นกับฉันอย่างใกล้ชิด เธอดำรงอยู่ในตัวฉัน เราแปลเปลี่ยนความทุกข์และความกลัวไปสู่การตื่นรู้ในปัญญารู้แจ้ง แล้วเราจะรู้สึกดีขึ้นมาก เมื่อเราข้ามพ้นความคิดเห็นเรื่องการเกิดและการตาย เราหยุดการถูกควบคุมด้วยความกลัว ความคิดเห็นเรื่องการเป็นอยู่และการไม่เป็นอยู่ ได้สร้างความกลัวขึ้นมากมายมหาศาล เมื่อก้อนเมฆหายไปจากท้องฟ้า นั่นไม่ใช่การเปลี่ยนจากการมีอยู่ไปสู่การไม่มีอยู่ เมฆยังคงสืบเนื่องอยู่เสมอ ธรรมชาติของเมฆคือไร้การเกิดและไร้การตาย ธรรมชาติของคนที่เธอรักก็เช่นกัน และตัวเธอก็เป็นเช่นนั้นด้วยเช่นเดียวกัน การพึงพอใจในที่ที่เราอยู่ ลองจินตนาการถึงนักบินอวกาศ2คน ซึ่งเดินทางไปยังดวงจันทร์ และในขณะที่พวกเขาอยู่ที่นั่นก็เกิดอุบัติเหตุ ยานของพวกเขาไม่สามารถนำทั้งคู่กลับมายังโลกได้ พวกเขามีออกซิเจนสำหรับใช้เพียง2วันเท่านั้น ไม่มีหวังว่าจะมีใครมาช่วยชีวิตพวกเขาได้ทันเวลา พวกเขามีเวลาเพียง2วันเท่านั้นที่จะมีชีวิตอยู่ ถ้าเธอถามพวกเขาในขณะนั้นว่า คุณปรารถนาสิ่งใดมากที่สุด พวกเขาจะตอบว่า ต้องการกลับบ้าน ต้องการเดินอยู่บนโลกที่สวยงามของพวกเรา นั่นก็เพียงพอแล้วสำหรับพวกเขา ไม่ต้องการสิ่งใดอีก พวกเขาจะไม่คิดถึงการเป็นหัวหน้าของบริษัทใหญ่โต การเป็นคนมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รู้จัก หรือการเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา พวกเขาไม่ต้องการสิ่งใดเลย เว้นแต่เพียงการกลับมาที่นี่ เดินบนพื้นโลก เบิกบานกับทุกย่างก้าว ฟังเสียงของธรรมชาติ หรือกุมมือคนรักของเขาขณะชมจันทร์ยามค่ำคืน พวกเราทุกคนควรใช้ชีวิตในทุกๆวันเช่นเดียวกับผู้ที่เพิ่งรอดพ้นจากความตายบนดวงจันทร์นั้น ขณะนี้เราอยู่บนโลก เราควรเบิกบานกับการเดินบนพื้นโลกอันแสนพิเศษและงดงามนี้ ท่านหลินจี้ ปรมาจารย์นิกายเซนได้กล่าวว่า ปาฏิหาริย์นั้นหาใช่การเดินบนผิวน้ำหรือเปลวไฟ ปาฏิหาริย์คือการเดินอยู่บนพื้นโลกนี้เอง ฉันยึดมั่นต่อคำสอนนั้น ฉันเบิกบานในการเดิน แม้จะอยู่ในสถานที่อันวุ่นวาย เช่นสนามบิน หรือสถานีรถไฟ การเดินเช่นนั้นด้วยย่างก้าวที่อ่อนโยนต่อแม่ธรณีของเรา จะเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นได้ทำเช่นเดียวกัน เราสามารถที่จะเบิกบานได้ในทุกๆนาทีของชีวิต ค้นหาผืนดินอันมั่นคง ในชีวิตประจำวันของเรา ความกลัวเป็นเหตุให้เราสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองไป กายอยู่ที่นี่ แต่ใจของเราล่องลอยไปทั่ว บางครั้งเราจมอยู่กับหนังสือ และหนังสือนั้นก็พาเราไปไกลแสนไกล ไปจากร่างกาย และความเป็นจริงที่เราเป็นอยู่ จากนั้นเมื่อเราเงยหน้าขึ้นมาจากหนังสือ เราก็จะกลับมาแบกความกังวลและความกลัวของเราอีก แต่เพราะเรามักไม่ได้กลับคืนสู่สันติสุขภายใน ไม่ได้กลับสู่ความแจ่มชัด และธรรมชาติแห่งพุทธะในตัว เราจึงมักขาดการเชื่อมโยงกับพระแม่ธรณี หลายคนลืมร่างกายของตัวเอง พวกเขาดำรงอยู่ในโลกแห่งจินตนาการ เขามีแผนการมากมายและมีความกลัว มีความวิตกกังวลมากมาย และเต็มไปด้วยความฝัน พวกเขาไม่ได้มีชีวิตอยู่ในร่างกายนั้น ในขณะที่เราถูกผูกยึดด้วยความกลัว และพยายามวางแผนที่จะออกจากความกลัวนั้น เราก็จะไม่สามารถมองเห็นความงดงามทั้งหมดที่พระแม่ธรณีมอบให้ การมีสติจะคอยเตือนเธอให้กลับสู่ลมหายใจเข้าของเธอ ดำรงอยู่ตลอดลมหายใจเข้า และดำรงอยู่ตลอดลมหายใจออกของเธอนั้น นำใจของเธอกลับสู่กายของเธอ และดำรงอยู่ในปัจจุบันขณะ มองอย่างลึกซึ้งที่เบื้องหน้าของเธอ ถึงความอัศจรรย์ของปัจจุบันขณะ พระแม่ธรณีมีพลังอำนาจมาก โอบอ้อมอารีและเกื้อกูล กายของเธอก็เป็นสิ่งมหัศจรรย์ เมื่อเธอฝึกปฏิบัติ และรู้สึกมั่นคงดั่งพื้นโลก เธอจะเผชิญกับความยากลำบากได้โดยตรง และความยากลำบากนั้นจะค่อยๆเหือดหายไป การฝึกปฏิบัติหายใจในปัจจุบันขณะ ขอเชื้อเชิญให้เธอหาช่วงเวลา เพื่อเบิกบานกับการฝึกหายใจอย่างมีสติอันเรียบง่าย หายใจเข้า ฉันรู้ว่าฉันกำลังหายใจเข้า หายใจออก ฉันรู้ว่าฉันกำลังหายใจออก ถ้าเธอทำสิ่งนี้อย่างมีสมาธิสักเล็กน้อย เธอก็จะดำรงอยู่ตรงนั้นอย่างแท้จริง ในขณะที่เธอเริ่มฝึกการหายใจอย่างมีสติ ร่างกายและจิตใจของเธอก็จะเริ่มกลับมาอยู่ด้วยกัน เพียงใช้เวลาแค่ 10-20 วินาทีเท่านั้น เพื่อสร้างปาฏิหาริย์นี้ นั่นก็คือการเป็นหนึ่งเดียวกันของกายและจิตในปัจจุบันขณะ พวกเราทุกๆคนทำได้ ไม่เว้นแม้กระทั่งเด็กเล็ก ดังเช่นพระพุทธเจ้าได้ตรัสว่า อดีตไม่มีอยู่อีกแล้ว อนาคตก็ยังไม่อยู่ที่นี่ มีเพียงขณะเดียวเท่านั้นที่ชีวิตปรากฏเป็นจริง นั่นคือปัจจุบันขณะ การปฏิบัติภาวนาด้วยการหายใจอย่างมีสติ จะนำกายและจิตกลับมาสู่ปัจจุบันขณะ ดังนั้นเธอจึงไม่พลาดนัดกับชีวิตของเธอ จบบทที่ 8 ของหนังสือเสียงกลัวแล้วค่ะ แล้วกลับมาพบกับตอนต่อไปในวันพรุ่งนี้นะคะ ขอให้มีชีวิตที่เบิกบานและเป็นอิสระจากความกลัวค่ะ